หลังจากที่เราพักกันไปสักครู่หนึ่งแล้วนะครับก็กลับมา
ค่ะ
พบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไป
ค่ะ
นะครับยังคงนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาฝาก
มาเล่าให้ฟัง
พ่อแม่พี่น้องกันทางช่องระนองแชนแนลจานส้ม IPM ช่อง226 TV ของชาวระนองนะครับตี
ค่ะ
8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง3 ทุ่มบ่าย 2ถึงบ่าย 3ตี 2ถึงตี 3และก็วันอาทิตย์
สรุปข่าวในรอบสัปดาห์ออกอากาศในเวลาเดียวกันค่ะ
ครับ มาถึงเรื่องของอำเภอเมืองระนองครับก็จัดกิจกรรมขายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่เส้นทางสายไหมโครงการขายพลังคนรุ่นใหม่หัวใจสีขาวขาวนะครับข่าวจั่วเลยนะครับของอำเภอเมืองรุ่นที่3โดยมีเยาวชนและก็ประชาชนกลุ่มเสี่ยงเข้าร่วมโครงการกว่า30คนครับโดยเมื่อเช้าวันที่9พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมกองร้อยอาวุธเบาค่ายรัตนารังสรรค์ครับได้จัดโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่เส้นทางสายไหมโครงการขายพลังคนรุ่นใหม่หัวใจสีขาวเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับภายใต้ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดโดยมีผู้เพื่อลดจำนวนนะครับผู้ติดยาเสพติดทั่วประเทศโดยดำเนินการนำผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษาทุกระบบตั้งสมัครใจและก็ระบบภาคบังคับไม่บังคับอย่าขึ้นใจนะโดยมุ่งเน้นในทุกภาคส่วนของสังคมทำให้เกิดความตระหนักของภัยยาเสพติดและก็รวมกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการโดยให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอยู่ในค่ายบำบัดใจเป็นระยะเวลา9วัน8คืน
ค่ะ ข่าวจั๊วะ ค่ะ ค่ะ
นายสุรพลอาวุธปลัดฝ่ายป้องกันอำเภอเมืองระนองก็เปิดเผยว่าศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดระนองก็ได้มอบหมายภารกิจให้สำนักงานสาธารณสุขศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอเมืองระนองโดยมีนายอำเภอเมืองระนองเป็นประธานรวมกันขับเคลื่อนแผนงานส่งการแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาโดยการค้นหาและก็ชักชวนชักจูงผู้เสพเข้ารับการรักษาระบบบำบัดใจแบบขายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่เส้นทางสายไหมเป็นเวลา9วัน8คืนซึ่งโครงการนี้ก็มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน30คนโดยคัดมาจากแต่ละตำบลตำบลละ2คนในการฝึกอบรมครั้งนี้ครับก็มีหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ในเชิงวิชาการเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดความรู้เพื่อป้องกันการเสพซ้ำการทำงานบริการสังคมการอยู่รวมกันในสังคมเพื่อที่จะบำบัดผู้ติดยาและให้กลับไปใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบในสังคมได้ตามปกติโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ครับสวัสดีครับผมนายรพลอาวุธ ตำแหน่งปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงรับผิดชอบงานป้องกันพร้อมด้วยกำนันตำบลปากน้ำ ได้ นำเยาวชน ของอำเภอเมืองระนองจำนวน 30 นาย ที่ทางอำเภอได้ตรวจ พบมีสารสีม่วงเพื่อนำเข้ามาบำบัดที่ค่ายรัตนรังสรรค์จำนวน9วัน 9 วัน 8 คืน ครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ให้เยาวชนที่หลงผิดนะครับได้กลับมาใช้ชีวิต อย่างเด็กปกติ ครับได้ห่างไกลยาเสพติดมีเวลาว่าง ใช้ประกอบอาชีพอื่นครับ
หลังจากจบโครงการไปแล้วก็สิ่งที่คาดหมายว่าเด็กและเยาวชนจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับหลังจากจบโครงการไปแล้วทางอำเภอคิดว่าเด็กเนี่ยคงจะกลับตัวกลับใจนะครับแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็เป็นคนดีของสังคมครับ
ครับในส่วนนี้มีการฝึกบำบัดอะไรบ้าง
ในส่วนนี้มีการฝึกบำบัดก็คือมีการเข้าค่ายการออกกำลังกายการ ฝึกจิตสำนึกของเยาวชนครับ คือผมก็อยากฝากว่า พ่อแม่พี่น้อง ของเราต้องเป็นหูเป็นตาด้วยแล้วก็ต้องดูแลลูกหลานให้ห่างไกลจากยาเสพติดครับ
ทางด้านนายสถิตพงษ์ตันทยาพงศ์กับกำนันตำบลปากน้ำก็กล่าวว่าวันนี้ตนเองในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองท้องถิ่นในตำบลปากน้ำก็มีความกังวลเป็นอย่างยิ่งที่ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตำบลปากน้ำเพราะตำบลปากน้ำก็มีพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศพม่าซึ่งทำให้เยาวชนในเขตตำบลปากน้ำอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการติดยาเสพติดซึ่งในวันนี้ตนเองก็นับว่ามีโอกาสดีนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอเมืองระนองได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เยาวชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่เส้นทางสายใหม่ก้าวไปสู่สังคมอย่างสมบูรณ์แบบต่อไป
ครับก็ขอสวัสดี ผมนายสถิตพงษ์ตันทยาพงศ์ เป็นกำนันตำบลปากน้ำครับวันนี้ผมก็ได้นำเยาวชนนะครับที่ติดยาเสพติด นะครับมาบำบัด ที่125 1,200ค่ายทหารราบ จังหวัดระนองนะครับ ผมขออนุญาต คุยกับพี่น้องนะครับชาวจังหวัดระนอง พี่น้องชาวตำบลปากน้ำนะครับ ช่วยนะดูแลเยาวชนนะครับเพราะตอนนี้ปัญหายาเสพติด มันจะเคลื่อนเข้ามา ทางแนวตะเข็บชายแดนโดยเฉพาะ พื้นที่ตำบลปากน้ำนะครับ ก็ช่วยขอให้ช่วยกันสอดส่องดูแล ด้วยนะครับผมก็ฝากให้ ทุกท่านนะครับที่ อยู่ในเขตพื้นที่นะครับช่วยกันดูแลเพราะเยาวชนตอนนี้ ก็จะมั่วสุมยาเสพติดเป็นส่วนมาก ครับสำหรับพื้นที่ตำบลปากน้ำนะครับปัญหายาเสพติดขณะนี้ก็ส่วนมากจะเป็นคนต่างด้าวนะครับคนต่างด้าวแล้วก็เยาวชนไทยบ้างเล็กน้อยนะครับผู้ที่ว่า ไม่มีงานทำนะครับ พวกเที่ยวเกรนะครับ ก็คงจะ เป็นชาวต่างชาติเสียมากกว่านะครับ ผมก็พยายามนะครับปราบปรามนะครับ แล้วก็ติดตามผล โดยเฉพาะผู้ที่ถูก บำบัดแล้วเนี่ย ผมจะพยายามติดตามนะครับติดตาม ดูแล ให้ความใกล้ชิดกับพวกเขาเพื่อจะให้เขา เป็นคนดีนะครับ ได้เข้าคืนเข้ามาในสู่สังคมเพื่อ ร่วมกับพี่น้องประชาชน ที่ ถูกต้องตามระเบียบนะครับ
นั่นคือเรื่องของการก้าวขายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเอาผู้เสพไปบำบัดจิตไปบำบัดใจให้เลิกลงเลยในเรื่องของยาเสพติดนะครับเม
ค่ะ อืม ให้ห่างไกลไปเลื่ย
อที่กำนันตำบลปากน้ำมาและตอนนี้ตำบลปากน้ำก็จะทำสินค้าโอท็อปแล้ว
ค่ะ
น้ำเชื่อนนะครับไปแล่ปากน้ำก็ทำน้ำเชื่อน
นำเชื่อมันพูดนะ
เด็กกินเชื่อนกันตับเป้กับนั่นไปด้วยเลยนะครับเชื่อนกันต่างบ้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันทางฝ่ายปกครองตำนั่นผู้ใหญ่แล้วก็พี่น้องในชุมชนต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการเอาชนะปัญหายาเสพติดนะครับ
ค่ะ ยาเสพติดค่ะ มาดูเรื่องต่อไปนะคะวิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะแผนกอิเล็กทรอนิกส์เขาจัดโครงการสอนทำคุกกี้แล้วก็การใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นให้กับนักศึกษาพม่ากว่า
คุกกี้
30 คนขานรับการเข้าสู่
ครับ ประตูอาเซียนเดี๋ยวนี้ไปทางในหันซ้ายหันขวาอาเซียนทั้งเพ
อาเซีย น ค่ะก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะในส่วนนี้ทางวิทยาลัยเทคนิคระนองแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็ได้ขานรับประชาคมอาเซียนโดยจัดโครงการสอนทำคุกกี้แล้วก็สอนในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นให้กับนักศึกษาชาวพม่ากว่า
ครับ ครับ ครับ
30 คนจัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะเวลา 13 นาฬิกาที่วิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะแผนกอิเล็กทรอนิกส์นักศึกษาชาวพม่าจากทางเกาะซ่องเดินทางมาศึกษาวิธีใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นแล้วก็ทำคุกกี้เพื่อที่จะให้ได้ความรู้ความเข้าใจหลักของการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นก็เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพบุคลากรของทางวิทยาลัยเทคนิคระนองในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนจังหวัดระนองและก็ประชาชนของจังหวัดเกาะซ่องประเทศ
ครับ คุกกี้ ครับ จังหวัดก่อสร้าง สร้างความคุ้นเคยประเทศเมียนมา
เพื่อนบ้านเรา อยู่ไกลกันแค่นี้เองนะคะ
ครับ
แล้วก็เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในด้านศิลปะและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในอาเซียน
ครับ
โดยภายหน้าเขาก็จะมีการจัดตั้งศูนย์อาชีวศึกษาอาเซียนในวิทยาลัยเทคนิคระนองด้วยเพื่อที่จะสร้างความตระหนักการเรียนรู้การเข้าสู่เขตประชาคมอาเซียน
ครับ
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งโครงการนี้ฝึกอบรมต่อเนื่องเป็นเวลาถึง 4 เดือนค่ะ นายนพดลมัธยัสถ์อาจารย์พิเศษวิทยาลัยเทคนิคระนองได้กล่าวว่าในโครงการนี้คือโครงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่เขตประชาคมอาเซียนโดยทางวิทยาลัยเทคนิคระนองก็เป็นผู้จัดทำโครงการสำหรับโครงการก็ได้งบประมาณจากทางคณะกรรมการกรมอาชีวศึกษามาโดยตรงซึ่งก็เป็นผู้ที่รับหน้าที่ในการสอนเป็นเวลา4 เดือนโดยการเรียนการสอนในครั้งนี้ก็มีนักศึกษาชาวพม่าที่เข้าร่วม
ครับ
อบรมนะคะรวมเรียนคุกกี้ 30คน
กว่า30 คนทำคุกกี้ทางเรียนคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายนพดลมัธยัสถ์นะครับปัจจุบันเป็นครูพิเศษสอนประจำแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคระนองนะครับซึ่ง ก็ได้เป็น ครูผู้สอนนะครับในโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนนะครับของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้รับงบประมาณนะครับมาจากทางสส.โดยตรงนะครับเพื่อที่จะมาอบรมและก็ให้ความรู้นะครับกับ ชาวต่างชาติหรือประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะครับโดยที่ทางวิทยาลัยเทคนิคระนองเนี่ยนะครับได้จัดทำโครงการนะครับขึ้น2ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือเรื่องของการทำคุกกี้นะครับแล้วก็ ที่2ก็คือเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับซึ่งในแต่ละหน่วยย่อยของการเรียนเนี่ยนะครับก็จะมี นักศึกษานะครับและก็บุคคลทั่วไปจากจังหวัดเกาะสองประเทศพม่านะครับมาร่วมโครงการนะครับอย่างละ15คนด้วยกันนะครับซึ่งโครงการในครั้งนี้เนี่ยครับก็ จะได้ รับประโยชน์ทั้งสองฝ่ายด้วยกันนะครับก็คือทั้งในเรื่องของประเทศชาวต่างชาติประเทศเพื่อนบ้านชาวพม่าที่มาจากจังหวัดเกาะสองนี่เองก็จะได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับการทั้งการทำคุกกี้แล้วก็การเรียนรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของคุกกี้ก่อนก็คือเรื่องของส่วนผสมนะครับการทำการอบนะครับรวมไปถึงการบรรจุภัณฑ์ทำบรรจุภัณฑ์ใส่กล่องใส่อะไรด้วยแบบนี้นะครับแล้วก็ของส่วนของการทำคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับการเรียนรู้ด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเราเริ่มตั้งแต่การใช้งานเบื้องต้นนะครับการจับเมาส์การใช้คีย์บอร์ดนะครับการเรียนรู้โปรแกรมอรรถประโยชน์เบื้องต้นก็คือหลักๆก็จะเป็น Microsoft Word แล้วก็รวมไปถึงการ สมัครใช้อีเมลนะครับแล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับตรงนี้ก็คือเรื่องของโครงการที่จัดขึ้นนะครับแล้วก็ประโยชน์ในด้านที่2ก็คือประโยชน์แก่ครูผู้สอนของวิทยาลัยเทคนิคระนองเองนะครับที่จะได้พัฒนานะครับทักษะในด้านของการสอนนะครับรวมไปถึงการใช้ภาษาต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น เรียนรู้ภาษาพม่าเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับในการสื่อสารกับชาวต่างชาติที่มาเป็นนักเรียนนักศึกษาครั้งนี้ด้วยครับ
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်နာမည်အောင်မျိုးလို့ခေါ်ပါတယ်
สวัสดีค่ะฉันชื่อติ๋มนะคะ
ဟုတ်ကဲ့အခုကျွန်တော်နေတာတော့ရနောင်းမှာပဲနေပါတယ်အခုဒီကိုလာတဲ့အကြောင်းရင်းကတော့ကွန်ပျူတာသင်တန်းနဲ့ကွန်ပျူမလို့သင်တန်းအဲ့ဒီကိုလာရောက်လာပြီးတော့တက်ရောက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်
ค่ะคือเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าคือ ตอนนี้เขามาได้มาเรียนที่นี่แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ cooking ค่ะ
ဟုတ်ကဲ့အခုလိုမျိုးမြန်မာတွေအတွက်ဒီလိုမျိုးကွန်ပျူတာသင်တန်းအခမဲ့စားသောက်စရိတ်အခမဲ့အကုန်လုံးနေတာထိုင်တာအစအကုန်လုံးအခမဲ့နဲ့လုပ်ပေးတဲ့အတွက်အရမ်းပဲကောင်းပါတယ်။
เขาบอกว่าคือที่นี่เขาทำให้ทุกอย่างคือเหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนที่ว่าดีสำหรับเขาเพราะว่าทุกอย่างได้ความรู้แล้วก็ได้ทั้ง ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้ง การพัฒนาตัวเองเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่ไม่รู้เขาก็จะได้รู้ไงคะ
ဟုတ်ကဲ့အခုမြန်မာတွေပဲအဲ့လိုမျိုးအခမဲ့သင်ပေးတဲ့အတွက်အခုမြန်မာလူမျိုးတော်တော်များများကွန်ပျူတာဆိုတာဘာမှမသိသေးပါဘူး။ကွန်ပျူတာအကြောင်းလည်းသိနားမလည်ကြပါဘူး။ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ကော်ကီမုတ်လုပ်တယ်ဆိုတာလည်းကော်ကီမုတ်ဆိုတာဘာလို့ခေါ်မှန်းတော့မသိကြပါဘူး။တကယ်တမ်းမုတ်လုပ်တဲ့ခါကျမှကော်ကီမုတ်ဆိုတာဟောအဲ့ဒါလားလို့သိကြတာပါ။အဲ့လိုမျိုးအခုလိုမျိုးသင်ကြားပေးတဲ့အတွက်အရမ်းပဲကောင်းပါတယ်ဟုတ်
เขาบอกว่าสำหรับพม่านี่คือคำว่าคอมพิวเตอร์หรือคำว่าคุกกี้เนี่ยเขายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรือบางทีก็ คำว่าคุกกี้เนี่ยทำยังไงเขาจะไม่รู้แต่ไอ้ที่ว่าเทคนิคฝ่ายเทคนิคเขาทำให้แบบเนี้ยคือดีสำหรับคนพม่าด้วยค่ะ
အခုလိုမျိုးမြန်မာပြည်ဆိုရင်လည်းအခုစပြီးတော့တိုးတက်နေပါပြီ။အဲ့ဒီအတွက်အခုလိုမျိုးကွန်ပျူတာပညာဆိုတာကလည်းတိုးတက်နေတဲ့နိုင်ငံအတွက်မရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အခုကဒီကနေပြီးတော့သင်ပေးလိုက်တဲ့အခြေခံကွန်ပျူတာအခြေခံမုတ်လုံးနည်းအခြေခံအဲ့ဒါတွေကမြန်မာပြည်တိုးတက်ဖို့အတွက်အခွင့်အလမ်းတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ပိုပြီးတော့အထောက်အကူပြုပါတယ်။
ค่ะ คือก็เขาบอกว่าการที่ได้เรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือเกี่ยวกับ cooking เนี่ยทำให้ คนพม่าได้รู้มากขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งคือทำให้ประเทศของเขา ตอนนี้ประเทศของเขากำลังจะเจริญก็เลยเอาเกี่ยวกับพื้นฐานแบบนี้ไป ช่วยในประเทศไปทำให้ประเทศเจริญขึ้นเหมือนกับว่าไปเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็กับด้านเทคโนโลยีมันก็จะดีขึ้นคนก็จะรู้มากขึ้นค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันบางครั้งบางคราวเราก็อาจส่งนักศึกษาเรามาเรียนทางฝั่งขอช่องมังก็ได้
อืม อืม
นะครับแต่จะเป็นวิชาอะไรเดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
อืมอันนั้นเป็นเรื่องอนาคต
นะครับ เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ทางเราก็เปิดประตูต้อนรับนักศึกษาชาวพม่าจากกอซ่องเข้ามาเรียนคอมพิวเตอร์แล้วก็เข้ามาเรียนในเรื่องของ
การทำขนมคุกกี้
การทำคุกกี้ นะครับต่อไปพอกลับไปกอซ่องแล้วก็สามารถใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้ชกเจ๊กชกเจ๊กตบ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 
ได้ ค่ะ
นะครับรวมถึงการทำคุกกี้อาจจะค่ายแถวๆท่าเรือก็ได้
อืมพูดถึง
ซึ่งเป็นการสร้างอาชีพได้อีกอย่างหนึ่งนะครับให้กับนักศึกษาชาวพม่านะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับบริษัทเทคนิคระนองที่จัดกิจกรรมดีๆวันนี้เป็นการสร้างต่อเข้าการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนต่อไปเพราะว่าตอนนี้หันไปทางซ้ายหันไปทางขวา
ที่ดี ค่ะ ก็อาเซียน
มองไปข้างหน้ามองไปข้างล่างก็พูดถึงเรื่องของประชาคมอาเซียนกันทั้งเพลงเน่งกะละบา
ค่ะ
นะครับมาถึงเรื่องของงานบุญงานกุศล
บอกบุญกัน
นะครับตอนนี้เรามาบอกบุญกันเพราะว่าวัดวารีบรรพตหรือว่าวัดบางนอนเขาจะจัดกิจกรรมงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถกันอย่างยิ่งใหญ่ตระการตามีศิลปินมามากมาย
วันที่
วันที่ 23 ถึง 25 พฤษภาคม
ค่ะ
นะครับโดยที่ทางวัดวารีบรรพตหรือว่าวัดบางนอนเขาจะจัดมีพิธียกช่อฟ้าพระอุโบสถหลังไม้นะครับในวันที่
ค่ะ
25 พฤษภาคม
ค่ะ
ก็บอกบุญมายังพี่น้องชาวระนองและก็ทานที่เคารพทุกๆท่านผู้ใจบุญใจกุศลพุทธศาสนิกชน
ค่ะ พี่น้องชาวพุทธทุกคน
ไปร่วมงานกันได้
ค่ะ โดยพระครูสุนทรปริยัติคุณนะคะเจ้าอาวาสวัดวารีบรรพตก็เชิญชวนชาวพุทธทั่วจังหวัดระนองนะคะรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับ ทุกฐานพี่น้องอยู่ฝั่งของช่องก็มาได้
มาได้หมดเลยมารวมบุญมหากุศลยกช่อฟางวัดบางนอนแล้วก็รวมกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาซึ่งในการจัดครั้งนี้ก็เพื่อที่จะรวมกันบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถที่มีอายุมากกว่า
ครับ ครับ
30 ปี แล้วก็มีความชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาจึงได้มีการปรับเปลี่ยนโครงหลังคาและก็กระเบื้องรวมไปถึงช่อฟ้าโดยทางวัดมีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถไปแล้วตั้งแต่ปี
ครับ
2554 เรื่อยมาจนแล้วเสร็จทางคณะกรรมการวัดก็เลยมีมติสมควรให้มีการจัดพิธียกช่อฟ้าใหม่แทนของเดิมขึ้น
จัดงาน ครับ
ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2556 ในเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็ได้ร่วมกันบูชามหาทุติยเจดีย์สี่บรรพตของวัดบางนอนในวันวิสาขบูชา
ครับ
ซึ่งก็เป็นวันสำคัญของโลก โดยในงานทุกค่ำคืนก็จะมีการแสดงของศิลปิน แล้วก็มีการแสดงของเยาวชนแล้วก็ชาวบ้านด้วย
ครับ
นะครับก็ขออยากจะทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ยกช่อฟ้าอุโบสถของวัดวารีบรรพตนะครับอยากจะให้ ท่านอาจารย์ได้ บอกกล่าวกับญาติโยม ชาวจังหวัดระนองสักหน่อยครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานยกช่อฟ้าครั้งนี้ ก็มีอยู่ 2-3 ประการ คือประการแรก ก็เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ ให้กับเจ้าภาพ พ่อค้าประชาชนที่ได้สมทบทุนในการบูรณะโบสถ์ เพื่อเป็นการให้เกียรติตอบแทนคุณ ให้ได้รับรู้ว่าเงินที่ท่านให้มานั้น ก็ได้ทำโบสถ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประการที่สองก็คือเพื่อ ให้ญาติโยมได้รับรู้ว่าวัดบางนอนตอนนี้ได้มีผู้เข้ามาดูแลบำรุงรักษาพัฒนา แทนพ่อหลวง ที่ทิ้งช่วงให้วัดวาอารามทรุดโทรมไประยะหนึ่งในช่วงที่ท่านชราภาพ เพื่อเป็นการให้ญาติโยมรู้ว่าวัดบางนอนตอนนี้มีเสาหลัก มีผู้นำที่จะมาช่วยเป็นแขนเป็นขาเป็นหูเป็นตาแทนพ่อหลวงต่อไป เพื่อจะได้เกิดความเชื่อมั่น ในการที่จะตัดสินใจส่งเสริมทำนุบำรุงพระศาสนากับวัดบางนอน ประการที่สาม ก็เพื่อจะหาเงินทุน ซื้อหม้อแปลงไฟฟ้า ให้กับ ทางวัด ซึ่ง เพื่อรองรับอนาคตว่าวัดต่อไปเนี่ยถ้ามีการขยายการก่อสร้าง การจัดงานนั้นเราจะเห็นปัญหาว่าไฟไม่พอไฟตก วันถ้าได้เงินจากการจัดงานครั้งนี้แล้ว เราก็สามารถจะไปซื้อหม้อแปลงขนาด 50 kVA ประมาณ 370,000 ประมาณ 370,000 ก็น่าจะอำนวยความสะดวก ให้กับชาวชุมชนบางนอนที่จะมาใช้ประโยชน์บนวัด ทำกิจกรรมเมื่อเวลามีงานสำคัญเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องไฟตก ก็นี่คือวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ในการจัดงานยกช่อฟ้า
ครับแล้วกำหนดการจัดงานนี่วันที่เท่าไหร่บ้างครับอาจารย์
คือเรากำหนดจัดงาน3วัน3คืนวันเปิดงานคือวันที่23ช่วงเย็น ประมาณบ่าย4 โมง 5 โมงประมาณนี้ เริ่มพิธีทำเปิดงานแล้วก็จะมีการเลี้ยงน้ำชา แล้วก็มีคอนเสิร์ตมีโนราในคืนแรก คืนที่2ก็มีหนังตะลุง และการละเล่นของเด็กนักเรียนบ้างอะไรบ้างกิจกรรมของชุมชนบ้าง แล้วก็วันที่3คือวันที่25เราจะทำพิธียกช่อฟ้าช่วง 9:30 9:30 และช่วงกลางคืนก็จะมีคอนเสิร์ตของ ดารานักร้องที่เชิญมา ร่วมในงานครั้งนี้ ก็ขอเชิญสาธุชนที่ อยากร่วมบุญร่วมกุศล งานใหญ่ งานยกช่อฟ้าเราถือว่าเป็นงานใหญ่ พอใครพอจะมีเวลาก็ เจริญพรเชิญมาร่วม งานร่วมบุญ ใน วันที่ 25 ซึ่งหลังจาก ยกช่อฟ้าแล้วอาจจะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งหรือจะตักก่อนนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะอาจจะตักก่อนหรือตักทีหลังอันนั้นก็ ค่อยกำหนดอีกทีหนึ่งแต่ว่าจะมี ชาวพุทธไทยชาวพุทธพม่ามาร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วยแล้วมาร่วมยกช่อฟ้าด้วย ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ร่วมกันสองชาติสองภาษา เพื่อทำนุบำรุงส่งเสริมพุทธศาสนาให้เจริญ ยั่งยืนนานไปถึง 5,000 ปี ก็ขอเจริญพร
สำหรับพระอุโบสถสร้างขึ้นโดยพระด้วนธามวโรพระหลวงด้วนนะคะก็ขึ้นชื่อแล้วก็รู้จักกันดี
พอลงด้วน ครับ ที่มรณภาพไปแล้วนั่นเอง
นะคะซึ่งเดิมเนี่ยเป็น ป่าชา ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสในวัดปฏิบัติจึงนิมนต์ให้อยู่จำพรรษาต่อมาในไปจุลเขต
ครับ อืม แล้วก็สร้างวัด ครับ
ติดต่อขอใช้ที่ดินเพื่อสร้างวัดก็ได้รับอนุญาตไปนะคะเมื่อปี 2514 เกิดพอดีเลยแล้วก็พัฒนามาเป็นลำดับชาวบ้านเรียกว่าวัดบางนอนตามชื่อหมู่บ้านเมื่อปีพ.ศ.
2506 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็ได้ทรงเสด็จทำพิธียกช่อฟ้าอุโบสถต่อมาก็ได้มีการสร้างบันไดพญานาคขนาดใหญ่ซึ่งเป็นทางขึ้นวิหารแทนบันไดเก่าก็มีความยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากค่ะวัดวารีบรรพตหรือว่าวัดบางน้อยนะคะมีอดีตเจ้าอาวาสที่เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังก็คือ
ครับ พอลงด่วน
นะคะหรือว่าพระครูประภัสวิริยกุลซึ่งได้ มรณภาพ
จับแล้วก็โพไม่ไม้
แล้ว ไม่นะคะ
ครับปัจจุบันนี้ร่างของท่านก็ยังเก็บอยู่ที่วัดบางนอนนะครับก็อย่าลืมกับ 23-25 พฤษภาคมเที่ยวงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถวัดบางนอนหรือว่าวัดวารีบรรพตก็มีศิลปินมามากมาย
ค่ะ ถูกคำคืน
กิจกรรมตกกลางคืนแล้วก็ไปรวมทำบุญทำกุศลกันนะครับใครที่อยู่ว่างๆนั่นช่วงวันวิสาขะพอดีก็ไปทำบุญเวียนเทียนกันที่วัด
ค่ะ
บางนอนกันนะครับกับช่วงเวลาก็รายการเหล่าก้าวชาวบ้าน
หมดเวลาแล้วใช่ไหม
เล่ตาไปเหล่าเร็วนะครับต่างควายนุ่มบก
ไปพื้อไปค่อยมาแล้ว
ไปได้แล้ว
ไปแล้วค่อยมาใหม่
นะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเหล่าข้าวชาวบ้านนะครับพบกับรายการเหล่าข้าวชาวบ้านในช่วงต่อไปวันนี้ผมสรายุทธสุตติวงศ์
ค่ะแล้วก็ดิฉันวรรณสุวัฒนาเมธากุลค่ะ
จากลากันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999